ควาย
เที่ยวดูเที่ยวดู
เราเนี่ยเจอ
태국 있어 이렇게 진짜 응.
เอาไปก่อนเลยเก่ง
ฟาซินอินโดนีเซียนะครับ เพราะว่าพระเจ้าว่ามัน 태국มีนะครับไทยประเทศไทยมีอยู่ครับ ฟาซิน 다 있어 อินโดนีเซีย
있어 무슬림.
อ่ามุสลิมมุสลิม이렇게야?
네.
아 그래?
아마 태국 무슬림 아니에요?
빼봐. 안에 있어?
없어.
เดี๋ยวถามมัน 없어?
오빠 이거 왜?
안 돼?
안 돼요.
아 그래?
없어요.
อ๋อมันบอกว่าข้างในไม่มีกางเกงในนะครับ 태국 있어 이렇게 진짜.
진짜?
응. 여자만. 남자 없어. 아마 다 안에 우리만 우리 있어. 여자.
여자?
응, 여자 남자 안에.
요 미얀마르.
ผ้าซิ่นเกาหลีครับไอ้ผ้าซิ่นอินโดนีเซีย เออเอา
하이.
แปะอันนี้อันนี้없어.
없어.
เออข้างในไม่มีกางเกงในครับมันบอก
이거 바로.
ผ้าซิ่นอินโดครับเออมันก็มีเหมือนบ้านเรา 진짜 태국도 있어 진짜 이렇게 여자만 여자.
남자.
남자야?
남자, 다 남자.
อินโดนีเซีย 여자 있어 이렇게.
없어.
아 그래? 아.
있어 근데 이상해.
มันบอกว่าบ้านมันมีแค่ไอ้ผู้ชายครับบ้านเขาก็มีแต่ผู้หญิงแหละผ้าซิ่นละผ้าซิ่นสั้นๆละขอเอ้ย <laughs> มันเปิดให้ดูแล้วเพราะว่าอันเนี้ย <laughs> 똑같아 이렇게 진짜 그래 색 같다.
색깔 똑같아 다.
아 그래 맞아.
리안도 있어 리안.
아 그래?
맞아 있어.
ผ้าซิ่นอินโดนีเซียครับ 요리 뭐야? 땅콩?
Tempe.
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 อาหารสิงคโปร์ไออินโดนีเซียไปแล้ว
Video.